พ่อสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับก็ได้มาเยี่ยมสวนเอ่อเกษตรผสมผสานของพ่อสมคิดอีกอีกรอบนึงนะครับมื้อนี้นะครับก็เลยมานั่งคุยกันเล่นๆกับพ่ออยู่ใต้ฮ่มไผ่เนาะพ่อเนาะ
เออเย็นดี
<laughs> ก่อนที่พ่อสิมาเฮ็ดที่มาเฮ็ดเกษตรเนี่ยแบบผสมผสานเนี่ยพ่อพ่อเฮ็ดอาชีพเกษตรมามาตั้งแต่ตั้งแต่โดนแล้วหรือหรือเฮ็ดอาชีพก่อนหน้านี้มามาแล้วครับ
อ่าเฮ็ดเกษตรนี่มาเฮ็ดวังปีห้าเก้านี่ลาออก
ห้าเก้า
ออกจากงาน
ตอนพอใหม่ๆมาเจอกับผมพอดีเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น
ห้าเก้ามันก็หกปีบ่พอ
ห้าห้าหกปีนี่ละเพราะว่าห้าห้าเก้าเฮ็ดห้าเก้ามันก็ยังบ่ได้เฮ็ดอันนี้ได้มาเฮ็ดนาซื่อๆมาเฮ็ด
ห้าหก อืมแต่ว่าแต่กี้พ่อก็เฮ็ดงานประจำอยู่
อยู่ระยองครับ
อยู่ระยองเนาะ
นะครับอยู่นิคมอุตสาหกรรมไปไปทุกบริษัทแล้วกัน
เอาไปไปทุกบริษัทแล้วแม่นบ่ลุยมาเบิดแล้วแถวนั้น
เพราะว่ารับบริษัทรับติดตั้งอัน
อืม
อ่าเกี่ยวกับเปลี่ยนหลอดไฟเป็นพลังงานประหยัดพลังงานนะ
อ๋อเป็นรถไฟ ครับ
แต่ก่อนเป็นรุ่นเก่าเนาะ
ครับเกี่ยวกับการเกษตรก็บ่ฮู้เลยเนาะตะกี้เนาะ
บ่ครับบ่ฮู้
แต่ว่ามีมีใจมักอยู่แล้วบ่พ่อหรือจั่งใดคือได้กลับมา
อันตอนแรกอะถ้าเกษียณเราจะไปเฮ็ดหยังไง
อ๋อว่างว่างไว้
ครับ
ครับ
แล้วก็มาอ่าเรียนรู้กับอันอ่าทฤษฎีของพ่อหลวงรเก้า
ครับ ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงนี่
ครับผม
ก็เลยมาเบิ่งมึงตัวนี้มากอะศึกษาไป
แต่ว่าไอ้พ่อมาพ่อมาอยู่บ้านที่แรกพ่อก็บ่ได้เฮ็ดเป็นรูปแบบแนวนี้เนาะก็ยังเฮ็ดไป
บ่ครับ เฮ็ดนาคือเขา
เอ่อเฮ็ดนาเฮ็ด
อ่าคือมันมีหญ้าหลาย
อ่า
หญ้าหวายก็เลยมาขุดขุดเลยเฮ็ดปีแรกคันปีห้าเก้านี่คือเฮ็ดนา
ครับ เฮ็ดนาเลย
อ่าเฮ็ดนา
ตอนตอนที่มาพ้อกับผมรู้สึกว่าไอ้พ่อสลับปลูกพริกนำหมดตอนนั้นเนาะ
อ่าตอนนั้นเฮ็ดนาแล้วมั้ง
เฮ็ดนาแล้วหลังนาก็ปลูกพริกต่อ
ครับหลังนาก็ปลูกพริกแล้วมันได้โครงการของอันของเกษตรเขาเขาไปเกษตรไหมไหม
อืม ครับ
อยากเข้าเพราะว่าไปบอกผู้ใหญ่บ้านบอกยังว่าถ้ามีเกี่ยวกับเกษตรบอกเด้อนะ
อ๋อครับ
ว่านี่ทั้งทั้งเกษตรอำเภอเขาก็จะมีอ่าอบรม
อืม
มือหนึงหมองนั่นหมองนี่เห็นไหมตำบล
ครับ
ก็เลยไปก็เลยเอาว่าศึกษาพร้อมละ
ครับผม
ต้องใจมากอีหลีก็เลยปีที่สองหกศูนย์นั่น
ครับ
มาดันเนี่ยมันเนี่ยดันขึ้นมาสีเฮ็ดเป็นสวน
อืม
แบ่งพื้นที่
ครับ
ตามทฤษฎีของพ่อหลวงรอเก้าน่ะ
ครับครับ
แบ่งมามาเฮ็ดปลูกกล้วยก่อนกับแฟนแม่เพิ่นก็บ่อยากให้เฮ็ดเด้เพราะว่า
อืม
ย่านบ่ได้เข้า
ครับ
ย่านบ่ได้เข้าหลายแหม
<chuckles> ที่
ก็เลย
วันนี้ที่มาเฮ็ดไอ้เป็นเป็นโคกหนองนาเป็นระบบจั่งซี้จริงๆจักปีพ่อตัวตัวโคกหนองนาตัวนั้นนะ
ปีที่แล้ว
อ่ะเพิ่งเพิ่งได้ปีเดียวเองบ่นะ
ครับ ปีเดียวเอง
ขุดขุดปีใดพ่อขุดโคกหนองนาขุดสระขุดหยังเนี่ย
ขุดปี ปีที่แล้วเนี่ยไหมครบปี ปีนึง เดือนพฤษภา
อ๋อเดือนพฤษภา
อ่า
ก็แสดงว่าบ่โดนตัวนี้เนาะ
บ่ บ่โดนครับ ปี ปีนึงกับอีกจักเดือนเนี่ยพฤษภาเนี่ย
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยากับสี่ปีหนึ่งกับอีกสี่เดือน
ครับนั่นแหละ
อ่าก็ได้เต็มรูปแบบแล้วเนาะ
ก็โอ้กว่าที่ได้
ครับ
ถึงบ่ได้คือเฮาคิดว่าถ้าเฮาเฮ็ดงานคือยังอยู่บริษัทไหม
อ่าๆครับ
กลับมาเฮ็ด คือกันกับหน้าที่มาเฮ็ดสวนนะจังซี่
อืม อ่าแต่
มันก็เห็นเป็นรูปจังซี่ล่ะ
แต่มาแรกๆก็ท้อเหมือนกันเมื่อยคือกันเนาะพ่อเนาะเฮ็ดทีแรกๆอืม
เมื่อยขุดเทื่อแรกหั่น
ครับ
ขุดแล้วเสร็จฝนตก
ครับ
มันก็พังลง
อืม
พังลงก็ไปอบรมเพิ่นก็ว่า อันโครงการโคกหนองนาเป็นโครงการของอ่ารัชกาลที่สิบเลย
อืม
เพิ่นถ่ายทอดจากรัชกาลที่เก้า
ครับครับ
เป็นทหารของพระราชาเพิ่นว่า
ครับ
พังลงพ่อก็ซ่อม
<chuckles> ซ่อม
ขุดขึ้นมาซ่อม
ครับ
พอซ่อมเสร็จฝนก็ตกอีก
ตกอีกพังอีก
พังอีก
เออ
สี่ห้ารอบ
โอ้เฮ็ดจั่งใดคืออยู่บัดนี้พ่อ
เพราะว่า คือเขาก็ซ่อมไปเรื่อย
อืม
หญ้าแฝกก็ช่วงนั้นปลูกแล้วมันก็บ่มีผลเพราะเพิ่งปลูก
อาๆ อาๆก็ค่อย
ซ่อมไปซ่อมมามันก็หญ้ามันก็ขึ้นมันก็อยู่เอง
อยู่เองมัน อ๋อ
ถ้าบ่ซ่อมมันก็เป็นโศกเพราะว่าหลายๆหม่องไปเบิ่งนะ
ครับ
มันสิเป็นร่องน้ำร่องน้ำร่องปะทิ่ม
กว่าสิจับทิศทางได้ก็ใช้เวลาห้าหกปีเนาะพ่อเนาะ
อ่าที่มาเห็นเป็นรูปเป็นร่างกัน
เออเป็นรูปเป็นร่างห้าหกปีแต่ว่าแต่ว่าถามเฮ็ดจริงๆก็คือปีปีเดียว
ครับ ครับโคกโคกหนองนาในปีเดียว
ปีกว่าๆเออปีเดียวพ่อก็ตอนนี้ก็สร้างรายได้ให้แล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้ได้ละได้แล้ว
อ่าได้ทุกมื้อแล้วครับตอนนี้
คือ
ส่วนใหญ่
ทั่วนี่เห็นเพชรเป็นน้อยๆหั่น
ครับ
ซองเดียวเด้อันอันอันที่เก็บนั่นซองเดียว
ช่วงเดียว
แล้วมาขยายเป็นอันนี้อีก
อ๋อ
แล้วก็ขยายเป็นสามซองเนี่ยพอแซ่เม็ดอยู่หั่นเนี่ย
<chuckles> อ๋อๆครับ
พอไปนับซะก่อน
ๆอา
เขาต้องวางแผนว่าอย่าเพื่อเห็นไหม
เออๆ
อย่ากล้าเพื่อ
ครับ
พวกอันส่วนหลายที่บ้านเขา
ก็เผื่อไว้
มีแต่เพื่อเพื่อเออมันก็เหลือแล้วก็ทิ่ม
มันก็เหลือ อืม
จังซี่นะ
แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดทำที่ผมถ่ายรอบรอบที่แล้วถ่ายคลิปรอบที่แล้วนี่นี่ยังยังบ่เบิดโครงการของพ่อยังบ่สมยังบ่คือว่ายังบ่สมบูรณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อก็ยังมีโครงการต่อไปอีกที่สิต่อยอดไปอีกเนาะ
แม่นครับ แม่น
อย่างโครงการปศุสัตว์บ่พ่อ
ครับ
พ่อก็สิเลี้ยงไก่
สิเลี้ยงไก่
ครับ
ก็อาจจะมี อาจสิซื้องัวมาเพราะเสียดายหญ้า
อา
เพราะเราเอาขี้งัว
<chuckles> ครับ
<laughs> อันนี้เราวางแผนไว้ก่อน
อา
ดีกว่าเราบ่บ่วางแผน
ครับนอกนอกจากโครงการเลี้ยงไก่แล้วมีมีโครงการอื่นเพิ่มมาอีกบ่พ่อไอ้หลังจากนี้คิดว่า
ก็มีมีกบ
อ๋อมีเลี้ยงกบบ่
ครับกบนี่กะว่าสิปล่อยแบบธรรมชาติ
อืม
เราสิหาก็สิลงทุนแหน่เราอาจจะแบ่งเป็นทั้งเทิงที่พ่อบอกไว้
ครับ
หรือสิเอาใกล้ๆนี่
อา
ใกล้ๆมันซื้อกระเบื้องเก่ามาเราเฮ็ดหน่อยๆไปก่อน
ๆครับ
คันเฮ็ดปุ้มเทื่อเดียวไป
อืม
มันสิลงทุนหลาย
แล้วแล้วตัวไส้เดือนฝอยนี่พ่อยังเฮ็ดอยู่บ่หรือหรือจั่งใด
อ่ามันมันยัง มีไอ้มีอันนั้นพันมันอยู่
พันอยู่
ครับ
อืมอืมอืม
พอให้มันเป็นรูปเป็นร่างสิเฮ็ดหลังคามุงจักหน่อย
อ๋อต้นนี้ก็คือสิต่อยอดไปอีกข้างหน้าคือกันเนาะ
ได้ครับเพราะว่า
อ่า
อันอาหารมันก็ยังอยู่หันอยู่
อ๋อยังมีอาหารมีหยังอยู่
เออเขาก็เตรียมไว้
ครับ
พอปุ๊บเขาก็ อาจจะย้ายตัวนี้ออกไป
อ่า
ตรงท่อเลี้ยงเลี้ยง ที่จริงท่อตัวนั้นเป็นเลี้ยงเลี้ยงไส้เดือนนะเฮ็ดไว้เลี้ยงไส้เดือน
อ๋อเอาที่เอาไอ้แหนแดงไปปลูกกันเนาะ
แหนแดง ครับ
ครับ โอ้ที่จริงมันมีหลายๆอาชีพมารวมอยู่ในบนเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าก็คือโครงการเกษตรผสมผสานเนี่ยมันมันสิมีหลายๆเหมือนหลายๆอ๋อหลายๆอาชีพมาทำอย่างละเล็กอย่างน้อยให้มันครบอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
ครับ คือเขา
จำหน่ายเอง
เขาบ่ต้องไปเดือดร้อนเรื่องอ่า อาหารการกินนะ
ครับ
ผักสดๆนี่
อ่า
คันเขาไป คันเขาไปเฮ็ดเขาไปซื้อตลาดบ่สดเท่าเขาเฮ็ดเองเด้
แม่นบ่สดแล้วก็ปลอดภัยกว่า
เออปลอดภัยกว่า
เออ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็สิเข้ามาติดตามพ่อเรื่อยๆมาเจาะเจาะแต่ละอาชีพของพ่อเนาะที่อยู่ในเกษตรผสมผสานเพื่อ
ครับ
เพื่อให้เป็นแนวทาง
ครับ
ของของคนรุ่นใหม่เพื่อเพิ่นอยากเพิ่นอยากเฮ็ดนำนะนะครับก็ให้เพิ่นมีมีแนวทางมีกำลังใจในการเฮ็ดว่า
งั้นคิดว่า
อ่ามีผู้ประสบผลสำเร็จมาก่อนแล้วในเรื่องของการเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ
ว่าที่เฮ็ดมานี่บ่บ่ได้เป็นเกษตรมาแต่ก่อนเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือน
อ่า มนุษย์เงินเดือนแต่ว่ามาศึกษาเอาข้างหน้าคือกัน
ครับ มาศึกษาข้างหน้า
แต่ว่าใจมันมักนะพ่อเนาะเออเอาใจว่ากันก่อน
ครับ เข้าใจว่ากันก่อนแล้วนี่เขาก็เทียบใส่กับหนึ่ง
อ่า
อันช่วงอยู่โรงงานเนี่ย
ครับ
เงินเดือน เงินเดือน หลายก็ซุ้มจบปอโทมากสิไหม
ครับ
ปอโทกับหมื่นกว่าบาท
ย่อม ย่อมตัดสินใจถิ่มเงินเดือนที่ได้หลาย
ครับ
มาเฮ็ด <laughs> ตรงนี้นะครับ
วันนี้เขาที่ไปเบิ้งคุณบ่
ครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะพ่อเนาะ
อ่า ครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ